เข้ามาเดี๋ยวนี้ มาพี่เข้ามาในบ้านพี่ มา รถจะเหยียบขี้แตกปุได้หนึ่งแน่ หุ่นเดียวครับเป็นไปขวดดินให้เขา หุ่นเดียว นักเลงปั้นบอกว่าเฮาเขาหน้าบ้านผมไม่ถ่ายยายตึงนั่นมาหลาย ยายตึงบ่มาเพี้ยเฮ้ย เฮามันได้เฮาหรอนี่ ได้เฮาอีปั้นหรอนี่ ยายตึงก็บ่มาจักเที่ยเฮ้ย มาถ่ายอยู่ถนนแล้ว โอ้ย ปั้นมองนั่งลง ไปเข้าไปถ่ายอยู่ในบ้านพอแล้วรถสิเหยียบเข้าไป ออกมาแป๊บเดียวพอ เข้าไปในก็หันหามานอนอยู่นี่ เข้าไปพุ่นนะในร้านเกมพุ่น ไปเข้าไปร้านเต็มปะ ลุก ในร้านเต็ม มึงกันนะมึงกันนะบอกยากบอกมึงนี่ห่วย ไปเข้าไปอีก รถสิเหยียบ ไป แล้วหาหัวจอด ไปนี่ว่าไปถ่ายในร้านเกมมาครับ ช้ำนี่ฉันบอก โอ้ย ผีมาผีมาผีเร็ว มา หาอีเมียวเมียวเฮ้ยเมียวเมียวอยู่นี่ เร็ว มา มา มันมาเสียงลมบอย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 อยู่นั่นนะ เสียงลมบอยบอยอยู่นั่นนะ อุ้มมันข้าวปั้นนะครับเนี่ย อุ้มข้าวปั้นนะเนี่ยนะ หาในร้านเตรียมทั้งรถบ่เหยียบ ไปย่างไป
จะไม่อยู่
นอนลงแบบนี้นี่นอนเอฟ
ไปอยู่กันเนี่ย
ละห้ามออกไปถนนอีก ยายตึงจะชื่อ
คนมีเก่าคนหนึ่งบ่อยู่
อิหยังมาอีปั้นกินเนาะยายตึงมื้อนี้ ปั้นทาโดนและเด้อยายตึง นั่นมาแต่ตลาดแท้ไอ้ตึง
ก่อนนี้บ่ได้ก่อน
ชื่อของโปรดอีปั้นเนาะบ่เนาะไอ้ตึง นับตาปิ๊บปิ๊บ
ไปแม่
ตาปิ๊บปิ๊บเฮ้ยตึงมาเร็วไอ้ตึงมาเร็ว
อุ้ย
อุ้นหูติงยุบเอ้าแม่นอยู่บ่โอ้ยบ่แม่นซ้ำ โอ้ยเว้ยมาหาไอ้ตึงทางนี้อี บ่เชื่อ บ่เชื่อเถอะ มันจำเสียงรถได้อยู่เฮ้ยวะไอ้ตึงมาจำเสียงรถได้ เอานอนลงนอนลง นอนหานอนหา นะไอ้ตึงมาละมาลูก ละมาลูก ตึงมาเร็ว
เนี่ยมีแต่เคมันบอกบอลแล่นลูกๆเลย
รอต่อไปไอ้ข้าวปั้ง
โอ้หลายอีหลีว่ามันไป
ไอ้ตึงมาเร็วเอามึงไรเอามึงไร เอาละไอ้ตึงมาแล้วทีนี้ยังไม่ปล่อยไปว่าทีนี้ ใส่เสียงรถมาแล้วไป ไป ไป พร้อมยังพร้อมยัง ไปเลยที่นี่ ไป ไปแล้ว แล้ว ไหน ว่า กัดเลยกัดไม่ตึงเลยให้บอกน้ำมา กัดเลย
เวลาขึ้นหอนที่แม่กับ
เลียขาแลบๆไปแล้ว
ในข้องกัดถึงสายไฟ
มาเลียขาหลวบๆใส่อันนี้กัดกันเลย ไหน ในยังไม่กิน ใส่ตึงยี่ปั่นยี่บ่ตึงอ้วนตึงอยู่บ่ ตัวคนเฝ้า ไหนให้ปึงนั่นมาบ่ ไปแล้วคุณ โอ้ไปแล้ว ดูอาหารยายตึงวันนี้ครับ ตั๊กแตนทอด แตนทอด ไข่พัมอีกแล้ว ลาบได้อยู่พอไข่พัม เขาจะบอกลาบไข่พัมให้เบิ่งดู ลาบคือเท่า ขนมปังพร้อมแซนด์วิชพร้อม ของโปรดอีปั้นเนี่ยนี่ปั้นยังถ่าได้โดน โอ้ยลีว่าคอไก่ไปมือไก่ต้ม คอไก่ โอ้ของโปรดอีปั้นนี้อีกแล้วตัวนี้ แล้วก็มีผัก ดูให้ครบดูให้ครบ ดูให้เบิด โอ้หอมบัวที่งามมากเลย ครับหอมบัวงามเลย โอ้ผักชีโอ้ ผักงามครับฤดูนี้ ผักอีตู ผักอีตูก็ซื้อมาใบบักหลายแล้วสมอง ยังไม่ได้ทายแม่เลย อันนี้ผักเสริมสะระแหน่ครับ ตึงผักหลายผัก มีแต่ผักมีแต่ผักนะ ผักอีก โอ้ ดูนะสะระแหน่ครับ หอมบัวอีกแล้ว ข้างใต้ก็หอมบัวอีกอันนี้ก็หอมบัวอีก หมดแล้วก็จะผักหอม เบิดแล้วครับ แค่ผักหอมหนึ่งแน่ ผักอีตู อันนี้แบบพริก ขี้หนูผัดเผ็ด เก็บไว้ในถังก่อนเดี๋ยวมันเหี่ยว หอมไอตู สงสัยจะหมดแล้วนะครับ หมดแล้ว ต้องซื้อวุ้นเส้นมาพร้อมครับไปแกงใส่ไก่เส้นร่อน ข้างนี้ครับข้างนี้โอ้ยผักหอมผัก ซี่ เป็นป้อม ป้อมผักงามเลยครับ แล้วก็มีซีลาว เมนูออมเขาขาดบ่ได้ครับซีลาว นี่ครับ ใบมะกรูด หอมบ้านผมเบิ่น ยังไงเลยครับ แค่นี้นะครับ โอเคครับนี่ครับแม่ซื้อมาฝากครับ มีกะทิของโปรด มีกะทิครับ แล้วก็ผัดเผ็ดปลาดุก นี่ครับ รอชมครับ ว่าจะแซ่บขนาดไหน แล้วก็ข้าวปั้นเฮ้ยปั้นมาอยู่ในบ้านแล้วมาถึงมาแล้ว แล้วอีเมียวอีเมียวอีเมียวหลังคาบุญ อุ้ยเสียงลมแต่ย่านนั้นนะ เฮ้ย